สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไข่มุกและช่อง YouTube Channel ของ 66 property นะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยมุกจะพาทุกคนมาชมบ้านพูลวิลล่าสร้างใหม่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับ location ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่บริเวณโซนด้านหลังของกาดฝรั่งค่ะ ซึ่งก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟแหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่อยู่ในรูปแบบ 2 ชั้นค่ะสไตล์โมเดิร์นแล้วก็มีสระว่ายน้ำอีกหนึ่งพิเศษสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีห้องออกกำลังกายส่วนตัวที่อยู่ภายในตัวบ้านอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ ตามมุกมาเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมุกก็จะยืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ทิศทางของหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะหันไปทางด้านทิศใต้นะคะ ก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีลมโกรกเข้าไปอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ รั้วหน้าบ้านนะคะเขาก็จะแบ่งโซนนะคะ เป็นโซนรั้วแบบทึบนะคะ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นช่องอิฐบล็อกช่องลมนะคะ ก็จะทำให้สามารถมีลมโกะเข้าไป แต่ว่าก็ยังบดบังสายตาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่อยู่ภายในตัวบ้านอีกเช่นกันค่ะ ประตูของบ้านนะคะ ประตูหลักเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 2 ประตูนะคะ ก็จะเป็นประตูเล็กสำหรับเข้าออกเฉพาะบุคคลนะคะประตูรั้วเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเหล็กสีดำนะคะ ประตูหลัก ที่เป็นทางเข้าไปยังโรงรถตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ auto ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับทางเข้าไปยังตัวบ้านนะคะ ก็จะมีความยกระดับแล้วก็ลาดพื้นแบบ slope นะคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการขับรถเข้าออกอีกเช่นกันค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเป็นโรงจอดรถในร่มนะคะ ซึ่งสามารถจอดรถได้ทั้งหมด 2 คันนะคะ พื้นก็จะใช้เป็นพื้นแบบทรายล้างค่ะบริเวณเพดานนะคะเขาก็จะติดไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านขวามือของมุกค่ะ ตรงนี้ติดกับ โรงจอดรถนะคะ ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่สวนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะโรยกรวดไว้ก่อนนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะปรับเป็นพื้นที่สวนที่เป็นพื้นหญ้าสีเขียวก็ได้นะคะ ก็จะสามารถปรับไปตามสไตล์ของเจ้าของบ้านได้อีกเช่นกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็จะลงต้นไม้เอาไว้ให้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ถัดจากโรงรถนะคะ ก็จะเจอกับทางที่เข้าไปยังตัวบ้านนั่นเองนะคะ พื้นบ้านนะคะก็จะยกระดับสูงขึ้นมาจากพื้นของโรงรถอีกระดับหนึ่งนะคะ ทางด้านขวามือของมุกเนี่ยก็จะเป็นเฉลียงนะคะ ซึ่งก็จะอยู่บริเวณหน้าบ้าน ประตูกระจกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเชื่อมไปกับห้องนั่งเล่นส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปชมทีหลังนะคะ ตามมุกมาก่อนค่ะตอนนี้ พอเดินตรงเข้ามา ภายในตัวบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับบริเวณสระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำนี้นะคะเขาก็จะมีความกว้างอยู่ที่8 คูณ 4 เมตรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสระระบบเกลือนั่นเองค่ะ ติดอยู่กับสระว่ายน้ำนะคะท่านผู้ชมทางด้านซ้ายมือของมุกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องออกกำลังกายส่วนตัวค่ะ ซึ่งเขาก็จะทำเป็นห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็ติดด้วยประตูกระจกแบบนี้นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ให้มาครบเซตเลยนะคะ ภายในของตัวห้องออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ติดผนังเป็นแบบ built-in นะคะ ก็จะทำให้ บ้านเนี่ยมันดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ พื้นที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบกันลื่นนะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 50 คูณ 50 นั่นเองค่ะ พื้นรอบๆสระของมุกตรงนี้ที่มุกยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นพื้นทรายล้างนะคะ ซึ่งก็จะมีร่องระบายน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีฝาปิดเอาไว้เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถทำความสะอาดได้อย่างสะดวกเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะขวามือของมุกก็จะเป็นโซนชำระล้างตัวก่อนที่จะลงสระนะคะ ก็จะเป็นโซน shower อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ข้างๆสระเขาก็จะลงต้นไม้เอาไว้ให้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ ในส่วนของ รั้วกำแพงที่ติดอยู่กับสระน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นรั้วทึบนะคะ ที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นระแนงไม้นะคะ ก็จะทำให้บ้านมันดูมีสีสันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเช่นกันนะคะ พื้นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆสระเนี่ยเขาก็ยังมีพื้นที่ที่ยังสามารถใช้สอยอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เขาก็จะวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ก็จะได้บรรยากาศที่อยู่ข้างสระนั่นเองนะคะ อีกทั้งรอบสระนะคะเขาก็ยังมีบริเวณเป็นโซนอาบแดดอีกเช่นกันนะคะ ก็จะจัดโซนเอาไว้ไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถจัดสวนได้อีกเช่นกันนะคะ เรามาดูด้านหลังก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นโซนของห้อง service ห้องเครื่องของสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะเขาก็จะทำเป็นห้องเล็กๆ พร้อมกับประตู เหล็กสีดำแบบนี้นะคะ เราก็ยังสามารถล็อกได้ก็จะทำให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นไปอีกเช่นกันค่ะ ข้างๆของห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ภายนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูไม้ที่จับแบบเหล็กนะคะ ด้านในเขาก็จะติดไฟเอาไว้ให้1ดวงนะคะ สามารถเก็บอุปกรณ์ทำสวนหรือว่าอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดภายนอกตัวบ้านได้อีกเช่นกันนะคะ ก็จะมีที่ล็อกให้1อัน ถัดมาค่ะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นโซนของปั๊มน้ำแล้วก็จะเป็นแท้งน้ำนะคะ ซึ่งความจุของแท้งน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,000 ลิตรนั่นเองค่ะ พื้นบ้านรอบๆนะคะ ที่เป็นนอกตัวบ้านเขาก็จะโรยเป็นกรวดแบบนี้ก่อนนะคะ เราอาจจะปรับไปเป็นพื้นหญ้าสีเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของบุคคลไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่านะคะท่านผู้ชม ตามมาเลยค่ะ ประตูบ้านนะคะก็จะใช้เป็นประตูกระจกนะคะ เฟรมก็จะเป็นเฟรมสีดำแบบนี้สามารถล็อกได้นะคะ ตามมุกเข้ามาเลยค่ะ พอเข้ามาห้องหลักนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นโซนแบบเปิดทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับโซนที่เป็นครัวยุโรปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนนั่งเล่นแบบเปิดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมุกจะพาไปดูโซนข้างในก่อนดีกว่า แล้วก็เราค่อยๆออกมานะคะ พอเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเจอกับห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะสามารถเปิดทะลุออกไปยังเฉลียงหน้าบ้านได้อีกเช่นกันนะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์มาเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟารูปทรงตัว L ทีวี แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นแบบ built-in นะคะ built-in เขาก็จะเป็นแบบไม้คุมโทนแบบเดียวกันทั้งหลังอีกเช่นกันนะคะ ก็จะสามารถบรรจุของเอาไว้ เพื่อทำให้บ้านมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกเช่นกันนะคะ ในโซนของประตูที่เราสามารถออกไปยังเฉลียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ แล้วก็จะติดตั้งเป็นม่านบังแสงเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาก็จะติดแอร์ให้1ตัวนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวอีกเช่นกันนะคะ ห้องน้ำก็จะให้อุปกรณ์มาครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น rain shower โถสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็กระจกนะคะ พื้นที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบกันลื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบเดียวทั้งบ้านเลยนะคะ ก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดอีกเช่นกันค่ะ ออกมานะคะ ขวามือของห้องเนี่ยก็จะเจอเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ อันนี้เขาก็ให้อุปกรณ์มาครบอีกเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอาบน้ำไม่ได้นะคะ ห้องนี้ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับโซนที่เป็นห้องครัวไทยนะคะ เขาก็จะแยกโซนเป็นห้องๆเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีประตูที่เราสามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้นะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบนี้นะคะ สามารถล็อกได้ พอเปิดไปปุ๊บมันก็จะเชื่อมกับทางสวนหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ครัวไทยนะคะ เขาก็จะให้อุปกรณ์มานะคะ เป็นเตาแก๊สแบบ2หัวนะคะ แล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ประตูเป็นไม้อัดนะคะ สามารถบรรจุเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของแบบนี้เลย แล้วก็จะให้ซิงค์ล้างจานมาแบบ1หลุมมาให้นะคะ บริเวณนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่ใช้ภายในครัวได้อีกเช่นกันค่ะ แล้วก็แถมมาเป็นเครื่องซักผ้าให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้าให้อีกเช่นกันค่ะ ประตูที่ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูแบบลามิเนตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโซนถัดไปกันเลยนะคะ ตรงนี้ซ้ายมือของมุกนะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บของนะคะ เราก็สามารถ เอาอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมาเก็บไว้ในห้องนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูไม่รกจนเกินไปนะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้กลับมาที่โซนครัวเปิดนะคะ เขาก็จะมี island ตรงกลางเอาไว้แบบนี้นะคะ พร้อมกับเก้าอี้บาร์3ตัวค่ะ ตรงนี้เขาก็ยังวางเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ เป็นทั้งหมด 1 หลุม แต่ว่า type นี้เนี่ยก็จะสามารถล้างผักล้างผลไม้ตรงนี้แล้วก็ จบครบจบภายในตัวเดียวเลยนะคะ ด้านหลังของมุกตรงนี้นะคะ เขาก็ยังให้เป็นไมโครเวฟแล้วก็เตาอบเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์จัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน cooking นะคะ เขาก็จะให้มาเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ทั้งหมด 2 หัวนะคะ พร้อมกับ hood ดูดควันแบบนี้นะคะค่ะด้านบนนะคะก็จะเป็น built-in สำหรับเก็บของนะคะ ด้านล่างก็จะมีปลั๊กเอาไว้สำหรับเผื่อเราจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้อีกเช่นกันนะคะ ด้านล่างก็ยังสามารถเก็บของได้อีกเยอะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะให้ตู้เย็นมานะคะ เป็นตู้เย็น 2 ประตูขนาดใหญ่นะคะ ให้มา 1 ตัวเลย เดี๋ยวเราจะเดินถัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนวางโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถมองวิวที่เป็นวิวสระว่ายน้ำภายนอกได้นะคะ ไม่ว่าเราจะมี pool party หรือว่า มีกิจกรรมครอบครัวเนี่ยก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะเชื่อมไปยังครัวแล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็สระว่ายน้ำนั่นเองค่ะพอเดินถัดมานะคะ ก็จะเชื่อมไปถึงโซนที่เป็นโซนนั่งเล่นแบบเปิดนะคะ เขาก็จะมีโซฟามาให้ 1 ตัวนะคะ พร้อมกับทีวี แล้วก็ติดแอร์ให้กับ 1 เครื่องนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็ built-in เป็นชั้นวางของแบบลอยแบบนี้มาให้นะคะ บริเวณโซนที่เป็นโซน common ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเชื่อมกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนที่ได้รับวิวสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องถัดไปเลยนะคะ เราจะขึ้นไปที่ชั้น 2 นั่นเองค่ะ พื้นบันไดนะคะเขาก็จะก่ออิฐขึ้นมานะคะ แล้วก็ top ด้วยเป็นพื้นกระเบื้องแบบกันลื่นนะคะ ก็จะเป็นชนิดเดียวกันที่เป็นพื้นของทางบ้านนั่นเองค่ะ ทางเดินนี่ก็เดินสะดวกมากๆเลยนะคะ ขนาดกำลังดีค่ะ โทนสีของโทนผนังของบ้านนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยมันดูสบายตามากๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ห้องนอนเล็กเป็นอันดับแรกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์เอามาไว้ให้นะคะ เขาก็จะให้มา1ชิ้นเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้นะคะ เป็นสีไม้อ่อน ส่วนห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ห้องนอนทุกห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำภายในตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบอีกเช่นกันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงค่ะ สามารถเปิดออกไปยังระเบียง อันนี้ก็จะเป็นประตูกระจก บานใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมกับม่านแบบทึบแสงเอาไว้ให้นะคะ เราสามารถเดินออกมาที่ระเบียง เราก็จะเห็นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ วิวดีมากเลย พื้นของระเบียงนะคะ ก็จะเป็นพื้นแบบทรายล้างนะคะ พร้อมกับรั้วที่เป็นรั้วกระจก tempered glass นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถเดินเชื่อมไปถึงอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ บริเวณทางเดินเนี่ยเขาก็จะมีระแนงไม้นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันบดบังสายตาจากคนภายนอกนะคะ แต่ว่าก็ยังรับแสงธรรมชาติแล้วก็ลมได้อีกเช่นกันค่ะ บริเวณพื้นข้างนอกนะคะเขาก็จะมีช่องระบายน้ำเอาไว้ให้นะคะ ก็จะ สามารถ ทำให้พื้นตรงนี้เนี่ยไม่เกิดการน้ำขังอีกเช่นกันค่ะ หรือว่าเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะสะดวกมากๆนะคะ ตรงนี้ค่ะก็เราก็เดินมาถึงที่ห้องนอนที่ 2 แล้วนะคะ พอเดินเข้ามาที่ห้องนอนที่ 2 นะคะ เราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าห้องนี้เนี่ยเขาก็จะให้เฟอร์นิเจอร์มาครบแล้วนะคะ สีชมพูหวานแหววมากๆเลยนะคะ พร้อมกับติดแอร์ให้อีก 1 ตัวนะคะ แบบนี้เลยมี built-in ชั้นลอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี built-in ชั้นวางของให้อีกหนึ่งนะคะ เราอาจจะติดตั้งเป็นทีวีก็ได้เพราะว่าเขาก็จะมีช่องสำหรับเคเบิลแล้วก็ปลั๊กไฟให้อีกเช่นกันนะคะ ตรงนี้ค่ะถัดมาก็จะเป็นโซนของโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ก็จะให้โต๊ะกับเก้าอี้มา 1 ชุดนะคะ พร้อมกับ built-in ชั้นลอยแบบนี้ไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะ เขาก็จะให้ตู้เสื้อผ้ามานะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ พอถัดมาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ห้องน้ำนะคะเขาก็จะให้อุปกรณ์มาครบอีกเช่นกันค่ะ พร้อมกับพื้นและผนังเนี่ยก็จะใช้เป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ จะทำให้สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้อง Master Bedroom ถัดไปเลยนะคะ ออกมาจากห้องนอนที่ 2 นะคะ ซ้ายมือก็จะเจอกับห้องนอนที่เป็นห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ ทางเข้าตรงนี้อาจจะดูแคบใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยคือมันกว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอน master นะคะเขาก็จะให้เตียงเอามาให้ 1 ชุดนะคะ ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อย พร้อมกับทีวี แล้วก็ชั้น built-in วางของนะคะ บรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่เป็นชั้นวางพื้นแบบนี้กับชั้นที่เป็นชั้นลอยแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาในโซนของ ห้องใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นโซนนั่งเล่นเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบส่วนตัวเลยนะคะ ตรงนี้เราอาจจะปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็จะให้เป็นโซฟามาให้ 1 ชุดนั่นเองนะคะ ทางด้านขวามือของมุกตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นหน้าต่างกระจกนะคะ ที่ยังสามารถมองวิวออกไปทางด้านสระว่ายน้ำได้อีกเช่นกันนะคะแล้วก็จะเจอกับระเบียงที่เราสามารถออกไปยังภายนอกได้อีกเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะ พอออกมาเราก็จะสามารถเห็นวิวได้นะคะ อันนี้วิวก็จะกว้างกว่าหน่อยนะคะ รั้วก็จะเป็นรั้ว tempered glass เหมือนกัน พื้นก็จะเป็นพื้นแบบทรายล้างอีกเช่นเดียวกันนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นโซน walk-in closet มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นวางของตรงนี้นะคะ เราสามารถวางของใช้ส่วนตัวเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้มันดูเป็นระเบียบได้อีกเช่นกันค่ะ พอถัดออกมาจากห้องแต่งตัวนะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ เขาก็จะให้เป็นอ่างอาบน้ำมาให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซนอ่างล้างหน้าแบบเอามาให้แบบ his and her เลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้น built-in counter เก็บของนะคะ กระจก 2 บาน ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะมีโถสุขภัณฑ์จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็โซนที่เป็น rain shower ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ในห้องน้ำเนี่ยเขาก็ยังมีตู้เสื้อผ้าให้อีกเช่นกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะวางเป็นตู้เสื้อผ้าให้ทั้งหมด 2 ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูไม้อัดแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าห้องนี้นี่เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เหมาะกับเป็นห้องนอนใหญ่จริงๆค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ กับอีก 5 ห้องน้ำพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นที่ดินก็จะอยู่ที่ 99 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 268 ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ 10.59 ล้านบาทค่ะ เป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้ทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นตามคลิปไปทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ location ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็จะตั้งอยู่ที่เป็นโซนด้านหลังของกาดฝรั่งนะคะ ก็จะใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะคะ สำหรับการเดินทางนะคะ ถ้าจะเดินทางเข้าไปยังสนามบินนานาชาติเชียงใหม่เนี่ยก็จะใช้เวลาทั้งหมด 20 นาทีนะคะ อาจจะเข้าตัวเมืองเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีอีกเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Channel ของ 66 property ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ